สวัสดีตอน4 โมงเย็นนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ ฝนตกมาอีกแล้วนะครับ จากที่นะเปิด Google ดูเมื่อเช้าเนี่ยนะฮะ บอกว่าจะมีฝนตกที่ตำบลกุดเรือคำวานรนิวาส ตอนประมาณบ่าย 3นะฮะ ก็ค่อนข้างตรงเลยนะพยากรณ์อากาศนะฮะเพราะมาตอนประมาณ4 โมงเย็นนะคุณผู้ชม นะแล้วก็จะตกแบบนี้ทั้งคืนด้วยนะครับผมนะอยู่ระหว่าง 20 ถึง 50% นะ นะครับถือว่าเป็นความโชคดีนะฮะเพราะว่า พอฝนตกปุ๊บนะฮะ ก็ลดความนะร้อนระอุลงไปได้เยอะมากเลยทีเดียวนะ ก็แน่นอนนะฮะทำให้ต้นไม้ใบหญ้าของเรานะ อุดมสมบูรณ์ชุ่มฉ่ำนะครับ มีน้ำไปหล่อเลี้ยงให้การเจริญเติบโตนะฮะ ช่วงที่ผ่านมานะโอ้โห อากาศร้อนมากนะครับตอนเย็นนะต้นไม้ดอกไม้หลายอย่างเนี่ยน็อกแดดไปเลยนะฮะ โอ้ฝนสาดฝนสาด ร่มเราก็ไม่มีนะอยากจะพา FC ไปสำรวจน้ำสักหน่อยนะ อ้าวโอ้เผลอแป๊บเดียวนะฮะ นะดูละอองสายฝนนะฮะ โอ้นี่กล้องนี้มันถ่ายได้ชัดขนาดนี้เชียวหรือนี่นะฮะ Samsung S24 Ultra นะครับ ชัดมากไกล นะซูมได้ไกลนะฮะเป็น100 เมตรเลยนะครับ ปูเล่นน้ำนะฮะ โอ้ฝนสาด โอ้นู่น ทางบริเวณทุ่งอยู่ตรงข้ามวังปูนะ โอ้ดูน้ำนะครับ อ้าวจักรยานมีน้อยนี่เอง อ้าว แดดออกด้วยนะครับตอนนี้นะฮะ ฝนตกแดดออก อ้าว น้ำตอนนี้ไปกองอยู่หน้าร้านแอน นั่นเสียงฟ้าร้องครืนครืน อ่ะนะฮะก็อัปเดตประมาณนี้นะครับ บรรยากาศจากวังปู่นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปครับ ฟ้าร้องดังมากเลย